กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาคอแลนเป็นกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 10 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 โดยมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายจำนวน 10 โรงเรียน ในเขตพื้นที่บริการ 18 หมู่บ้าน ของเทศบาลตำบลคอแลน มีนายณรงค์ทุมแถว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขอนแป้น เป็นประธานกลุ่ม ว่าที่ร้อยตรีสมควรกงเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าแขมหนองเรือ เป็นรองประธาน และนายวัฒนากัญญามา ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านคอแลน เป็นเลขานุการ ด้านบุคลากร กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาคอแลน มีผู้อำนวยการโรงเรียน 10 โรงเรียนได้แก่ 1. นายณรงค์ทุมแถว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขอนแป้น 2. นายสมศักดิ์ปริบาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอแลน 3. ว่าที่ร้อยตรีสมควรกงเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าแขมหนองเรือ 4. นายพงพันธ์ปริบาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสำราญ 5. นายวิจักรพรหมวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเมย 6. นายไพรัตน์ศรีวิจารณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก้งยาง 7. นายเทิดศักดิ์บุญรินทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทราย 8. ว่าที่ร้อยโทคันชิตเมืองศอก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว 9. นายสถิตไสยกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกก 10. ร้อยตำรวจเอกปราเชียนประธาน ครูใหญ่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าไม้ กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาคอแลน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 112 คน มีนักเรียนจำนวน 2,143 คน โดยแบ่งเป็นชายจำนวน 1,137 คน และหญิง 1,006 คน โดยกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาคอแลน ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลคอแลน มีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ลาบลุ่ม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม การดำเนินงานของกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาคอแลน ในปีการศึกษา 2551 ตามภารกิจของกลุ่มเครือข่าย ซึ่งกลุ่มเครือข่ายได้จัดทำโครงการต่างๆ ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมและพัฒนาการกีฬา 2. โครงการประชุมทางวิชาการสำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 3. โครงการประกวดทักษะทางวิชาการ 4. โครงการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมสำหรับครู 5. โครงการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน 6. โครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการรักการอ่าน 7. กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมวันเด็ก และเข้าค่ายพักแรม ผลงานที่เกิดจากการดำเนินงานตามโครงการในแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2551 ด้านพัฒนาการกีฬา นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันกีฬาระดับเขตพื้นที่การศึกษาได้แก่ ชนะเลิศเบตองเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีหญิง ชนะเลิศเซปักตะกร้อประเภททีมหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ชนะเลิศกรีฑาวิ่ง 200 เมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ชนะเลิศฟุตซอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ชนะเลิศกรีฑาการกระโดดไกลชายรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาคอแลนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 ธันวาคม 2551 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งกลุ่มเครือข่ายได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลเหรียญทองการประกวดโครงงานอาชีพ ช่วงชั้นที่ 2 2. รางวัลดีเด่นเล่านิทานภาษาอังกฤษช่วงชั้นที่ 3 3. รางวัลดีเด่น กิจกรรมงานจักสานจากไม้ไผ่ช่วงชั้นที่ 2 4. รางวัลชมเชยกิจกรรมทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียงช่วงชั้นที่ 2 5. รางวัลเหรียญทองการจักสานไม้ไผ่ช่วงชั้นที่ 3 6. รางวัลเหรียญทองการประดิษฐ์หุ่นยนต์ทำมือช่วงชั้นที่ 2 7. รางวัลชมเชยตอบปัญหาภาษาอังกฤษช่วงชั้นที่ 2 ผลสำเร็จจากการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2551 กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาคอแลนจึงเป็นที่ยอมรับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 และชุมชนในพื้นที่เทศบาลตำบลคอแลน และเราจะร่วมปฏิบัติหน้าที่ให้ประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป